ท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเราอยู่แปลงสตรอเบอรี่กับพี่ยศนะพี่ยศ
ครับผม
พามาดูแปลงสตรอเบอรี่วันนี้วันที่สิบของเดือนอะไรวะมีนาคม
มีนา
เออมีนาสองพันสองห้าหกแปด
อืมมีนาไม่ใช่
เพื่อพูดเพื่อท่านผู้ชมลง เริ่มจะน็อกละเริ่มละท่านท่านผู้ชมค่ะ
ร้อนนะสิ
พี่ทาม พี่ถามท้ามมาค่ะพี่ถามท้ามจะต้องใส่ใช่ไหมคะเราจะใส่ไงวะ
ก็ใส่อย่างงี้ก็ได้นี่
พี่จะใส่งั้นเหรอ พี่พี่ทามเอามา
อ่าแล้วจะให้ใส่ไง
เอามาอันนี้อันนี้เป็นมิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนด้ายแดงนะคะ
แล้วจะให้ใส่ไง ใส่ล้อมรอบไหม
อ่าใช่หนูจะใส่อย่างเงี้ยพี่
อ๋อใส่รอบ
เอออย่างเงี้ยนะโอเคไหม
คนใส่มันก็จะเสียเวลามันแค่
วะ อ้าวจะไปรู้เหรอแล้วพี่ใส่ยังไงอ่ะเอาพี่ยศลง
ไม่รู้ว่าจะพุ่งก็ใส่
พี่ทามเอาให้ให้ให้ลุงยศใส่ที่โอ๊ยตายแล้วอย่าไปโดนใบเขานะลูกใบใบคือโดนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบางทีพี่ยศเขาใส่น้ำแบบไหนไม่รู้
คือใส่ใส่ใส่อย่างเงี้ยมันง่ายเนี่ยเนี่ย
อ่ะเอาลองให้ลุงยศใส่ พี่ยศใส่ดิใส่ให้ลูกท่านผู้ชมดูหน่อยว่าใส่ยังไง โอ๊ยพี่ยศจะไปเหยียบมันสิ
ใส่ถ้าไปใส่ไม่ต้อง
พี่ยศเหยียบมันนะ โอ้โห
คือไม่ต้องไปใส่มันใกล้หรอกเพราะว่า
อ่ะดูค่ะพี่ยศใส่ยังไงท่านผู้ชมดู
เพราะพวกนี้มัน พวกนี้มันมันมีรากมันออกมาแล้วไง
ท่านผู้ชมขาเนี่ยเออพี่ยศ
ถ้าเราใส่
รสชาติเนี่ยเปรี้ยวนะเมื่อกี้เราชิมนะ
ใส่มันใกล้เกินไป
ท่านผู้ชมขาเมื่อกี้ที่ชมเออชม
เนี่ย ใส่รอบๆขอบใบอ่ะ
พี่ยศ อันเนี้ยมันขายได้แล้วนะ
โอ้มัน
โอ้ยไม่มันแมงกัดค่ะ
มัน ไม่ทัน ไม่ทันจะปุ้งกินละ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันแมงพี่บุ้งกัดอย่างนี้เลยเหรอพี่บุ้งเป็นคนกินสตรอเบอรี่ยังไงวะ
หอยเลย หอย
เออแต่ถ้าเกิดของเรามันจะไม่มีไงมั้ง
อะไรมั้งมึงมึงอะไร <laughs> มีมั้งอยู่ด้วยนะ
มีมั้ง อ่ะ โอ้โห
ก็ใส่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
พี่ยศ
เนี่ยมันไม่ดีกะ
อันนี้พี่บุ้งเก็บกินก่อนใช่ไหมรู้สึกว่ามันเปรี้ยวนะพี่พี่เดี๋ยว
โอ้เขากินเขาบอก
ทุกวัน
เขาบอกเขาหวานทุกทีแหละ
ไม่หวานนะมันไม่หวานนะคะท่านผู้ชมค่ะมันเปรี้ยวนะ
หวานหวานกว่านะ
เราเราเดี๋ยวเราจะไปแอบชิมพี่ทามพี่ทามเก็บแปลงนี้มาอ่ะพี่พี่แอมไปดูที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ใส่ปุ๋ยหวานมาให้แล้วเนาะ
พี่แอมมาดูนี่ก่อนพี่จะชิมลูกนี้ให้เขาดู พี่บุ้งขานะมาขออนุญาตนะคะ พี่บุ้งขออนุญาตนะ
ไปล้างกันนะ
ชิมให้ดูก่อน
ไม่ล้างก่อนกัน
พ่นอะไรล่ะพ่นอะไรเข้าไป
ไม่ได้พ่นแล้วมันก็มีซินดีไซน์มากินน่ะ
ดิน
อืม
ทราย
อ่า <laughs> มันแต่กุบกับกุบกับอะกะ
เอ้ย มันก็ไม่เปรี้ยวนะเหมือนเมื่อกี้มันเปรี้ยวอ่ะพี่ไปเก็บอะไรมาให้หนูเนี่ย
โอ้ยมันเก็บค้างไว้มั่งไม่รู้
ท่านผู้ชมค่ะ เรากินดินกินทราย เราไม่ใช่พวกกินดินกินทรายแบบไอ้ทุจริตไม่ใช่ <laughs> นี่หมายความว่า
ก็
ถ้าเราทำปลอดภัยอ่ะเรากินได้
ใส่ไปเลยก็ได้ใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะลดน้ำตามใส่ไปใส่ไป
เออ พี่อันเนี้ยมันก็โอเคนะคือได้มิสเตอร์ฮิวมัสเรามันครบรสแต่ว่ามันก็ยังไม่หวานไงที่เรียกของเราปุ๋ยหวานไง
ปุ๋ยหวาน
อืมปุ๋ยหวานนู่นแล้วปุ๋ยงามของเราฮะ
นี่
มามิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ดอกกุหลาบเนี่ยให้ดูหลายทีแล้วสวย
ใส่ไปเลยใส่ยังไงก็ได้เดี๋ยวเอาน้ำลดให้
เออพี่ทามอย่าลืมใส่รอบใกล้ๆชิดต้นมันด้วยรู้เพราะว่าเวลาสมมุติว่าเขาดูดอะท่อน้ำเลี้ยงเขาอะพี่ทามมันจะอยู่ใกล้ๆรากมันอะประมาณแค่นี้โคนต้นนะพี่ทามก็แบบ เอาโหมะตรงกลางๆนิดนิดนึง
อ๋อให้ใส่โคนซะ
เออแล้วไม่ต้องไปใส่เกินข้างนอกไปใบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอันนี้เอาแค่ขับความหวานก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาเราค่อยมาใส่ให้เต็มแปลงเพราะว่าถ้าเต็มแปลงเนี่ยหนึ่งเราได้ไหลด้วย สองนะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะได้แบบ
ใส่ไงก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวเอาน้ำรดให้
ภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ เออใส่ไปเลยใส่เต็มที่ให้แปลงไปเลยพี่ทามค่ะลูกถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ยพี่ทามเราใส่พี่ยืนดีๆค่ะดึงดังดึงดังอะไรล่ะเนี่ย ฮะ
ฮะ
<laughs> พี่ เดี๋ยวจะเป็นโทษนะไม่ไอไม่ไม่ได้เดี๋ยวก็เกาะแขนไว้ก่อนเดี๋ยวมาตากงายอยู่นี่ปีบุ้งบอกไม่ดูแลพี่ยศเลยพาพี่ยศมาลงแปลงนะคะทีนี้
มันจะ นี่ไงที่มันเนี่ย
เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราใส่ให้พี่ยศเลยแล้วกันพี่ยศนะพี่ยศพี่ยศว่าพี่ทามใส่เลย
ใส่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเอาน้ำรดี่
พี่ทามทามพ ทามนะคะ
รดน้ำมัน
ใส่แบบอันนี้เลย
ใส่ยังไงก็ได้ใส่ไปเลย
ลุงยศบอกอย่างนี้เลยฮึเลยลูกไม่ตั้งอย่างนั้นแล้วมันจะช้าเดี๋ยวเราฮะไอ้อย่างนี้เลยเหรอบนใบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ ใส่ไปตาม
ก็บอกเด็กใส่ไปเรื่อยมันก็ใส่ไปเรื่อยอย่างนั้นแหละค่ะเออเออ
แนวมันเออนั่นแหละนั่นแหละ อย่างนั้นแหละงั้นแหละ เดี๋ยวรากมันก็เดินเดินมาหามันเองแหละ
เออโอเค เดินมาหาเองปะเราเดินไปนู่นท่านผู้ชมขามาดูว่าให้ดูนะคะว่าพี่ทามใส่ยังไงนะ อ่ะพี่พี่ยศหนูชิมอีกอันนึงนะ
ลงเลย ชิมไปเลย
จะแอมชิม
ใส่ตามตามที่อ้อยว่าก็ได้ตามเข้าโคนเข้าโคนยำหน่อยหน่อยหน่อยก็พอ
มันเปรี้ยวเปล่าวะเมื่อกี้แต่พี่ชิมแล้วคือแบบมัน
เออเอองั้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
เปรี้ยวไหม อ่ะ
ลด
ก็ยังเปรี้ยวๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราดูว่าเอาของเราเข้าใส่แล้วเป็นยังไงให้พี่ทามใส่ก่อนเนี่ยดูพี่ทามใส่นะคะท่านผู้ชมค่ะดู
เออน่ะใส่ใส่ตามโคนก็ได้ไม่ได้หรอก
ท่านผู้ชมแพนกล้องเองเลยเด้อดูกล้องเองดูเองเลยเด้อ พี่แอมพาท่านผู้ชมดูได้เลย อ่ะ เดี๋ยวแปลงนี้อ่ะ
ก็เก็บดูดิเก็บกินดู
พี่ อ่านี่แหละต้องให้เด็กชิมเพราะว่าเด็กมือปั้นเราชิม เป็นไงคะ
มือปั้นยังไง
มือปั้นนะ
อ๋อปุ๋ยเหรอ
อืม
มือปั้นแหม
มันไม่อร่อยนะไม่อร่อยเท่าของเราที่เราไปแก้เนาะ ต้องเอาให้อร่อยอย่างนั้นเลยเอาให้ กินแล้วปุ๊บให้หาเลยอะให้หาเลยให้หาแปลงเลย ไม่ใช่ให้หาเรานะให้หาแปลงเรา พี่พี่ยศ
ต้องให้ด้วย
ให้ก็คือคือให้นะให้ร้องไห้ ให้ภาษาเหนือคือร้องไห้หา
อ๋อ
ให้หานี่สื่อสารกันนะ
อ่อน ให้ให้สิ
ให้ จะไปให้หาเด้ออยากะ ใช่ ท่านผู้ชมค่ะดูเดี๋ยวดอกกุหลาบเนี่ยแบบชวนชวนให้ดูพี่ทามใส่มาชวนท่านผู้ชมค่ะว่าพี่ทามใส่ยังไงดูที่
เออใส่ให้
เอามือปั้นเรามาเองเลยนะเนี่ยใส่เองเลยเนี่ย
มือปั้นเนี่ย
เออปุ๋ยหวานเนี่ยลุงยศว่า อันนี้นะคะอันนี้ได้แดงใช่ป่ะพี่ทาม
ครับ
ได้แดงคือธาตุอาหารครบนะคะ หลักรองและเสริม npk ตัวนี้เป็นตัวนวัตกรรมของเรานะคะ
ใส่แล้วหวานเดี๋ยวจะบุ้ง
แทบไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลย อันนี้ของเราเป็นออร์แกนิกนะคะ รับรองโดยแลบทั้งหมด เราชนะที่หนึ่งในสาย พัฒนาเป็นตัวนี้ เป็นตัวตัวนี้เป็นตัวนวัตกรรมนะคะ เป็นตัวเป็นตัวนวัตกรรมของเราเลย ซึ่งเป็นตัวที่
ใส่แล้วหวานเดี๋ยวจะบุ้งวะ
ทุกองค์การยอมรับเลยนะคะก็คือของเราเนี่ย
เดี๋ยวจะบุ้งก็ให้หาก่อน
ผักขึ้นสยามพารากอนนะคะ แล้วก็ เอ็ม เค ทั่วทุกสาขาในกรุงเทพ ปราดใช้ตัวนี้ของเรานะคะ ในการดูแลแปลง แล้วของเราเนี่ยรัดหมายความว่าผักหกสิบวันเรารัดเหลือสี่สิบกว่าวันผักออกได้แล้ว ในวงการก็คือคุณโบ้สลาดต้นกล้านะคะ
โอ้รู้ใจวันนี้
อยู่ที่เชียงใหม่นะ อยู่เอ่อข้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ แม่โจ้อยู่นี่นะคะ คุณโบ้เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับแม่โจ้ เพราะต้นกล้าขาย และต้นกล้าของคุณโบ้เนี่ยเป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะ ก็คือเอาตัวของเราเนี่ยเป็นลดต้นทุนในการที่จะต้องไปใช้ peat moss เยอะมากอ่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยใช้ peat moss ทีนึงก็แสนกว่าบาท เราประหยัดค่า peat moss ให้คุณโบ้ได้ประมาณแสนกว่าบาท โดยใช้ตัวนี้นะคะ และทีนี้ไอ้แต่แต่ตัวนี้แต่เป็นด้ายขาวนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ของเราก็จะอันนี้เราใช้กับแปลงสตรอเบอรี่ของพี่ยศซึ่งเป็นแปลงที่สมบูรณ์นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยพี่ยศเราทำตั้งโต๊ะเนาะ
ใช่
ท่านผู้ชมค่ะถ้าถ้าใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะ
นี่ใกล้ๆเม
แล้วกดกระดิ่งกดอะไรก็กดไปเถอะค่ะ แต่ก็กดก็คือให้ติดตามกันนั่นแหละแล้ว
ตามมาใส่นี้หน่อย
เมื่อจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าในส่วนที่เราทำอ่ะ เราทำยังไง เราทำเป็นอินทรีย์ เราจะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของเราเองที่เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มีต้นใส่ต้นนี้นะ
เรามีใบแลบหมด
มีหมด
พอเราชนะที่หนึ่งในสายปุ๊บ เราก็พัฒนาสูตรเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว innovation หรือเป็นตัวนวัตกรรม
ใส่มะเขือได้
ตัวนี้เราเรียกว่าตัวนวัตกรรมธาตุอาหารหลักรองและเสริม npk แล้วของเราเนี่ยในวงการทุเรียนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เคมีเลยก็คือตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็ลองหลายสวนนะ ทั้งที่สวนที่เอ่อ สี่เก้าหนึ่ง สวนหมอเพลาเขาพลึงที่อุตรดิตถ์ สวนที่แพร่ของพี่อนันต์ สวนที่เอ่อแม่แตง สวนที่สันทรายสวนที่เชียงใหม่นะคะ
เหลือหน่อย
แล้วก็สวนที่ลำปาง
ไม่ต้องใส่พริกเอาก็ได้
นี่คือสวนทุเรียนนะ แต่อันเนี้ยคือฝากไว้กับสตรอเบอรี่เพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ใส่ตรงกลางก็ได้มีสองต้นอ่ะ
มันจะทำให้ใบเนี่ยสมบูรณ์ท่านผู้ชมดูนะว่าขนาดใบนะ
เอออะไรแล้ว เหลือละ
อ่ะน้ำม้อยวัดขนาดใบให้ ใบนี้แค่นี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใบที่แบบว่าพี่ยศยังไม่ได้ใส่ของเราได้สมบูรณ์นะ เขาก็เราเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้เป็นระยะนะคะ แล้วท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามน้ำม้อยไว้นะ เราจะมารีวิวให้ดูสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ปล่อยให้เขาทำงานได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วเราก็จะมาดูใบใบอีกรอบนึงนะคะ ว่าใบอ่ะมันได้ขนาดไหน อันเนี้ย พี่บุ้งก็เหมือนกับว่าพร้อมขายไหม
ติด
สามสี่แปลงเนี่ยพี่บุ้งทานเองนะคะ ก็ยังเหมือนกับว่าพี่บุ้งก็อาจจะยังไม่ไม่ได้
ได้เนาะ เอาไปเลย
ไม่ได้คิดจะขายอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น แปลงเนี้ยหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงเนี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนึงเนาะ
อืม ดูที่เหลืองไหมอันไหนเหลืองเอาไปเลย
ก็คือขนาดใบเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมดู
แล้วกิน
ใบนะ ใบแค่นี้แล้วใบเหลืองใบอะไรเงี้ยเนี่ยเราใส่ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ยศจะตีน้ำเลย
อย่างนั้นได้อยู่
นะ แล้วขนาดของลูกขนาดของลูกเมื่อกี้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็น้ำอ้อยทานไปเมื่อกี้ก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แดง ฉานเลย แล้วความหวานเราชิมกันหมดแล้ว ของน้ำอ้อยเรียก เอ่อถือว่าเปรี้ยวอยู่
อันนั้นมันขุด
พออีกลูกหนึ่งมาชิมในแปลงเนี้ย ลูกใหญ่หมายถึงความสมบูรณ์ของลูกที่เมื่อกี้พี่ยศป้อนน้ำอ้อยนะลูกเล็ก
ขึ้นไม่ทัน
พอลูกเล็ก หมายความว่าลูกไม่สมบูรณ์ธาตุอาหารที่กินก็ไม่สมบูรณ์ออกเปรี้ยว แต่มากินในแปลงลูกที่ถือว่ามันเป็นเกรดเอ่อยังไม่ถึงขั้น A บวกนะคะ ก็ถือว่า มีรสชาติแต่ก็ยังเปรี้ยวสำหรับในศัพท์น้ำอ้อยนะ แต่ถ้าหวานหมายความว่าหวานเนี่ย มีทั้งความเปรี้ยวแทรก แต่เราจะเอาหวานนำเลยหวานนำแต่ไอตัวของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของจุลินทรีย์เพราะเราทำเพราะเราทำอินทรีย์ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้พี่ยศเนี่ยมักจะตั้งชื่อให้เราน้ำอ้อยจะมาได้จากพี่ยศเสมอนะคะเขาจะบอกของเราปุ๋ยหวานเงี้ยน่ารักมากเลย ผมชื่อน้ำอ้อยเลยนะปุ๋ยหวานเขาจะเรียกนะ ทีนี้ไอตัวเนี้ยเขาจะเรียกปุ๋ยหวาน ทีนี้น้ำอ้อยก็พัฒนาสูตรอีกนะคะ มันจะมีลูกค้าอยู่สองกลุ่ม คือประเภทที่ ชอบใช้แบบเอ่อ ให้มันละลายช้ากับมันละลายเร็ว ไอตัวเนี้ยที่เป็นผงเนี่ยละลายเร็ว แต่ถ้าละลายช้าแจ้งน้ำอ้อยนะคะ เราเรียกปุ๋ยละลายช้า แต่เราจะไม่ได้เอ่อมันเป็นกลุ่มเดียวกับออสโมโคสนะคะออสโมโคสเนี่ยเป็นปุ๋ยที่เป็นเคมีนะ ก็คือเป็นปุ๋ยละลายช้า แต่ของเราเนี่ยถ้าจะไปร่วมออสกับออสโมโคสได้ไหม ก็เดี๋ยวจะให้พี่พี่บุ้งกับพี่ยศทดลองให้นะคะ เราจะแยกแปลงเลย ของเราล้วนๆเลยโดยที่ไม่ใช้ออสโมโคสแต่ถ้าเกิดอีกอันหนึ่งคือผสมกับออสโมโคสนะคะ ต้องขออนุญาตนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปโจมตีของใครนะคะนี่หมายความว่าเรามาผสมผสานรวมกันเป็นหนึ่งนะคะ ในการที่จะส่งให้ทั้งดินและผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยทั้งทั้งทั้งเร็วเร่งรัดนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาให้แก้เยอะ ไม่ใช่ไปนัวมันอยู่นั่นน่ะ ของเรานี่คือใส่ใส่ปุ๊บ ใส่น้ำจบเลย แค่นั้นเอง จะเอาปุ๋ยละลายช้าแบบไหน จะเอาละลายเร็วละลายช้านะคะ เราก็จะทำออกมา แล้วมีแปลงทดลอง อย่าลืมถ้าใครเข้ามาติดตามนะว่าอย่าลืม <laughs> เร่งเกิน ถ้าใครมาดูอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูเลย แล้วเดี๋ยวนะคะเนี่ยอีกสองอาทิตย์นะ เรามารีวิวให้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชม อันนี้หน้าร้อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่มีมีนานะ มีนา มีนาแล้วก็เมษาใช่ไหมสตรอเบอรี่ยังมา แต่ปีนี้มันหนาวไงหนามันมันมัน <laughs> สภาพอากาศคือปรับใหม่นะ หนาวมาก ตอนกลางคืนใกล้เช้ามืดหนาว แล้วตอนเช้ามาก็ยังหนาว ตอนนี้ก็ยังสีเย็นเย็นนะ สีเย็นเย็นอะหนาวเย็น แต่ว่าพอบ่ายมามันร้อนแล้วมันแห้ง มันหนาวอากาศมันแห้ง มันร้อนมันชื้น ถ้าเราไม่อุ้มดินให้น้ำอ่ะ มันมีความอุ้มน้ำไม่ถึงของเรานี่อุ้มน้ำได้ยี่สิบห้าเท่ามากกว่าดินธรรมดาทำความชื้นสัมผัสตรึงเอาไนโตรเจนลงไป ปรุงให้ พืชเนี่ยมันต้องตอบสนองนะคะ แล้วก็จะต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะพี่บุ้งกินเนี่ยใครเจ้าของสวนไหนมันจะมากินหญ้าฆ่าแมลงตัวเองฮะเพราะนั้น
ถ้าค้างคืนมันน่าจะหวานนะมัน
ก็คือเอ่อไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็ไม่ไม่ใช้สารเคมีอะไรที่มันเกินเพราะเรากินเนี่ยเราจะรู้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูในอาทิตย์ต่อๆไปนะคะ
ไม่เก็บค้างคืนอ่ะแต่มันแช่เย็นอ่ะ ถ้ามันเข้าตู้เย็นมันจะเปรี้ยวอ่ะ ผมใส่ตู้เย็น ไม่รู้ว่าใส่ตู้เย็นเอาตู้เย็นก็ไม่ให้แล้ว
เอ่อเรากลับลาแปลงนี้ก่อนนะคะสำหรับสตรอเบอรี่นะวันนี้ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้กับแทรกเตอร์สักอันหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะ อ่านี่ ลูกเล็กนะ
นี่ไงลูกใหญ่ๆนี่มาถ่ายถ่ายลูกใหญ่
อ่าถ่ายรูปฮะถ่ายใหญ่ไหนอันไหน
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ๆเหรอไม่ได้ทีก็เอาพี่พี่ยศใส่ของเราไหม ไม่ได้อันนี้เราจะเอาผลงานเราว่าลูกเล็กอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามามาดูอีกทีนะคะ
ก็แล้วแล้วแต่คุณนะ
ได้รอยยิ้มเลยบอกว่าแต่คุณเยอะนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเรามาดูอ่ะได้แล้วใช่ไหม
คุณจะเอาก็
อ่ะวันนี้พี่ยศเรากลับลาท่านผู้ชมอ่ะพี่ถามถามเรามาสวัสดีท่านผู้ชมในแปลงสตรอเบอรี่ของเราแล้วเดี๋ยวมารีวิวนะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
ครับ